ครับสวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็มาตกปลาอีกแล้วนะครับ มาตกปลากับไตโรดเหมือนเดิมนะมากับไตโรดเหมือนเดิม อ่าตอนนี้ออกยากหน่อยนะครับผักตบสวามันปิดทางออกทางเข้านะครับ วันนี้ก็มากับเหยื่อฮาร์ดบอยเหมือนเดิมนะครับกล่องเหยื่อฮาร์ดบอย วันนี้ก็น่าใช้กบยางเป็นหลักนะครับกบยางกับพวกเหยื่อไม้เหยื่อโลหะเหมือนเดิมนะครับไปไปรอติดตามกันดูครับ อืมครับถึงไม้แรกแล้วนะครับถึงไม้แรกแล้ว
บุย บุยอยู่
สวยงามสวยงามไม้ โอ้ขอให้เจอตัวใหญ่ๆเด้อมือนี้ <laughs> เว้ย เออ ขอบประคอแท้
อุ้ย คือไม่ขึ้น โอ้ยมันตาม
น้องหามเลย
คือว่ามาฮอดนี่ขึ้นไม่ขึ้นวะ
อืม โอ้หามเลยบ่หู
เดี๋ยวปั่นเร็ว <laughs> การซ่าก็นี่ตุ๊บหัวเลือดตัว
ไอ้มัน
โอ้ย
มันมาไกลแล้วเด้ผมก็เลยปั่นขึ้นมาฟาวตีไม่เด้ โอ้ฉันใส่ไม่ไรแล้ว
เอ้ยเสียดายเด้เนาะ
นะฟัง
ไม่แลกมา
ปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาช่อนอีกแล้วปลาโดบ่ได้ปลาคอกับบ่ได้มือนี่
เจ็บปะควานี่แล้วมือนี่คอกหลายปาน
บ่กัดให้จักเทื่ออยู่ครับ จน ถอดใจแล้ว ต้องได้พักกินข้าวก่อนบ่ โอ้ยหลุด
เอา อุ้ย
โอ้หลุดนะครับ โอ้กัดให้เทื่อแรกเบิ่งดู โอ้ยเดี๋ยวแต่เหงื่อขึ้นมากัดอีกบ่ล่ะ อืม
ตุ๊บ
ยังวะ
บ่ถือบ่
ยังวะ
ปิ๊ก
ยังวะ
ปิ๊ก
ยังวะ ยังวะ โอเคครับโอเค ชะโดตัวแรกชะโดตัวแรก โอเคครับชะโดตัวแรกครับชะโดตัวแรก อ่า ใจเย็นๆอ๋อทะลุอยู่ทะลุบางๆนึงเลยทะลุหน่อยเดียวนึง ทะลุขอบปากนั่นน่ะ
มาทางพี่เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมยังไม่อยากล้างมันแห้ง เดี๋ยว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  ได้ป่ะครับ โอเค ปลาชะโดตัวแรกได้แล้วครับได้แล้วครับหลังจากกินข้าวกัน ว้า น่าจะรุ่นสามกิโลนะครับ มาขอออกกล้องก่อนขอออกกล้องหน่อย <laughs> อู้บาดมากินมากินเนื้อปลายาง โอ้
มันดินใช้ขั้นเบ็ด
เป็นยังครับ ครับผมได้แล้วนะครับปลาชะโดตัวแรกตัวนี้ก็น่าจะรุ่นประมาณสามกิโลสามกิโล กินปลายางนะครับปลายางติดใบพัด โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไป วู้ ตีไข่แตกแล้วครับตีไข่แตกแล้ว <laughs> นะตีปลาคอตัวนี้ครับ
อืม เห็นไหม ผมเห็นป่ามันจีบหลายอยู่ดิ
ครับเดี๋ยวค่อยๆตีไปครับ
เป็นตะมิตัว
ครับปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาช่อนอีกแล้ว
นี่ ไปจวดจวดอยู่ตัวนั่นก็ได้
จะได้ปลาไปให้นัดปลาต้องโกไหม ตื่นแล้วนี่
หาสักหานาทีพุ่นเลยอ่ะจังสิเข้า
งานบ่
เลื่อนออกไปแล้ว ตัวที่เขากลับนั่นนั่นเฮีย บุยอยู่ทั้งหน้าพุ่นบ่
บ่
โอ้ นั่น บ่ฮอดหานาทีซ้ำ
โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน
ไปสวยครับ
ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่
ยกเลยบ่
<laughs> อ่ะได้ปลาช่อนใหญ่แล้วนะครับปลาช่อนใหญ่เอาไปให้นัดปลาต้องโกกันนะครับ ว้าโอเค ที่ดวง ครับปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนน้อยตัวเล็กๆประมาณรุ่นกิโลนั่นแหละนะครับอ่าลูกเคาะอีกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปให้นัดปลาต้องโกเหมือนเดิมนะครับ กินกบย่างตัวถูกๆนะครับเหมือนเดิม สองไม้ได้ผล <laughs>
สิบ่ให้ผ่านเข้านะ
นาน
อืม
กระแทกมือทุกเทือเลยเด้ โอ้ย มันบ่อ้าปาก มันบ่อ้าปากกันนะครับ เดี๋ยวที่เอที่ไตว่ามันหมงกันเนาะเมื่อกี้มันบ่อ้าปากกันนะครับ
เออ มันมองอย่างเดียว
จิ้วขึ้นมา กัดเหงื่ออยู่ แต่บอกกัดจักเถื่อ
อ่ะโมหัวปั๊บ
โอ้ย
กัดดินั่น นี่ตัวน้อย
เออแต่ตัวนี้ตัวน้อยตัวที่แลนมงเนี่ยตัวน้อยตัวที่ตบนะครับตัวนั้นใหญ่อยู่
โมความโดนบาดนี่ นั่น โอ้ยว่าอยู่ คือบ่ย้ำวะ
พยายามมา
สามอีกสามอีก อีก อีก
หลุดแล้วพี่
หลุด
โอ้หลุด
โอ้ย
ว้า มือนี้
เบ็ดเปิดด้วย
หลายตัวแล้ววะ
หลุดจนมันเข่ากอพักตบเนาะ
อืม สรุปวันนี้ก็ได้ปลาชะโดรุ่นสามโลหนึ่งตัว แล้วก็ปลาช่อนรุ่นโลหนึ่งตัวนะครับ เอ่อเสียดายมากครับเสียดายมากวันนี้ลูกคอก จัดให้สองทีนะจังๆแต่หลุดทั้งสองตัวเลยนะครับ หลุดสองตัวเลย เดี๋ยววันหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มากับไตโรดไตโรดบ้านน้ำพ่นนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยมาใหม่นะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ <laughs> พลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว